สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋า ยายน้อย ยายน้อยสวิต พากินข้าวกับแจ่วแซ่บๆจ้ะมื้อนี้ แจ่วพริกหยวกจ้ะเพื่อนๆจ๋า มามามาเด้อจ้ะ แซ่บๆนำกัน มีไข่เจียวมีผักแนมเนาะจ้ะ กินข้าวแซ่บๆนำกันจ้า พี่น้อง มื้อนี้ก็กินไปแซ่บไปคือเก่าจ้ะ แซ่บพี่น้อง พริกหยวก พริกหยวกเนี่ยเขาก็อบเองเนาะจ้ะ ก็สิมีพริกหยวกแดงพริกหยวกขาว อบใส่กันไปเลย ซิม ก็จะออกเผ็ดหน่อยนึงแล้วจะเผ็ดนิดๆ บ่เผ็ดหลาย กินกับข้าวพอดีจ้ะ พี่น้อง แล้วก็มีไข่เจียวเนาะจ้ะมีผัก อากาศหนาวคือเก่าจ้ะมื้อนี้ หนาวข้างนอก แซ่บพี่น้อง ชีวิตในต่างแดน กินง่ายๆจ้ะ อยากกินหยังเขาก็เฮ็ดอันนั้นกินเนาะ แซ่บจ้ะพี่น้อง พริกหยวกบ่เผ็ดหลายพอดี เพราะว่าเราอายุหลายแล้วนะจ๊ะ กินแบบเนี้ยเพื่อสุขภาพนำ พริกล้วนๆบ่เผ็ด พอดีเป๊ะใส่ปลาร้า น้ำปลา ผงนัว มื้อนี้ก็สิกินกับข้าวเจ้า <laughs> ข้าวเหนียวบ่มี <laughs> พี่น้อง แซ่บคักจ้ะพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเด้อจ้ะ แซ่บคักค่ะพี่น้อง ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามาติดตามแล้วก็สวัสดีทักทายด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ